วันอังคารที่ 3 มิถุนายน 2568 เวลา 7 นาฬิกา นายอำพล ยุติโกมินทร์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นายบุญชนะ ดวงฉวี หัวหน้าฝ่ายปกครอง พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษา ในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และพนักงานเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้ง ถวายพระราชกุศล ในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2568 โดยมีนายพิริยะ ฉันทดิลก ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีดังกล่าวในครั้งนี้ ณ อาคารโดม 70 ปี วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี
จากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย พระไทยพระผู้ว่าในถวายใจ